สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Surachai Nampromma อาจารย์ประจำโปรแกรมวิชาช่างกลโรงงาน วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอวิธีการแยกสัญญาณลมแบบ One Shot Signal Valve นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา Pneumatic และ Hydraulic นะครับ โดยในที่นี้นะครับในส่วนของการเรียนการสอน ผมได้ สอนในรายวิชานี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากในส่วนของ รายวิชา Pneumatic Hydraulic นะจะมีวิธีการในการ ควบคุมอุปกรณ์ Pneumatic ค่อนข้างที่จะหลายวิธี ดังนั้นผมก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับนักศึกษาช่างกลโรงงานและผู้ที่สนใจได้นำไปศึกษาและก็ประยุกต์ใช้นะครับ โดยในส่วนแรกนี้นะครับ ผมจะขออธิบายในเรื่องของการควบคุมลำดับการทำงานของ Sequence Control นะครับ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยการเขียนสัญลักษณ์ ในส่วนของสัญลักษณ์นี้เราจะเรียกว่า ตัวบอกสถานะของอุปกรณ์นะซึ่งจะมีในส่วนของตัวอักษร ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็เช่นกระบอกสูบนะครับ เราก็จะให้เป็น A B C ตามลำดับนะครับ ส่วนเครื่องหมายนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบ โดยเครื่องหมายบวกนี้จะหมายถึงการเคลื่อนที่ออกของอุปกรณ์ หรือในที่นี้ก็คือกระบอกสูบนะ ส่วนเครื่องหมายลบก็จะหมายถึงการเคลื่อนที่เข้าของกระบอกสูบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น A ลบก็หมายถึงกระบอกสูบ A เคลื่อนที่กลับหรือเคลื่อนที่เข้าไปในกระบอกสูบ แล้วก็ทำการเขียนลำดับ การทำงาน ซึ่ง เราจะเรียกว่าวิธีการ Alphabetic Diagram นะครับลำดับการทำงานก็คือการ ทำงานของอุปกรณ์ที่จะมีลำดับการทำงานเป็นขั้นตอนหรือเป็น อนุกรมกันของตัวอุปกรณ์นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้อธิบายในเนื้อหาไปบางส่วนแล้วนะครับ ในที่นี้ก็จะไม่ขอลงรายละเอียดมากนะครับ มาดูในการควบคุมลำดับการทำงานแบบ Sequence Control นะครับ โดยการทำงานแบบอนุกรมหรือแบบ Sequence เนี่ยนะครับ มันก็จะมี การทำงานหรือการเกิด ลักษณะของอุปกรณ์เนี่ยอยู่ 2 แบบ นั่นก็คือเราเรียกว่าการเกิดแบบ non overlap กับเกิด overlap ซึ่งกรณีที่มันเกิด non overlap นี้จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการควบคุมอุปกรณ์นะครับ แต่จะมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมอุปกรณ์ก็ต่อเมื่อมันเกิด ลักษณะของการเกิดแบบ overlap นะครับ แต่ก็ขอจะอธิบายในส่วนของการเกิดแบบ non overlap ก่อนนะครับ การเกิดแบบ non overlap นะครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างของการทำงานของอุปกรณ์ก็คือ กระบอกสูบ A กับกระบอกสูบ B นะครับ ซึ่ง sequence การทำงานของมันก็คือกระบอกสูบ A เคลื่อนที่ออกนะครับ ก็คือ A บวก แล้วก็กระบอกสูบ B เคลื่อนที่ออกนะครับ ก็คือ B บวก จากนั้นกระบอกสูบ A เคลื่อนที่กลับ นะแล้วก็กระบอกสูบ B เคลื่อนที่กลับ นี่คือ sequence หรือลำดับการทำงานของชุดการทำงานของอุปกรณ์ 2 กระบอกสูบตัวนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของการทำงานของอุปกรณ์มันจะต้องมีตัวให้สัญญาณนะครับ หรือตัว limit switch เป็นตัวส่งสัญญาณให้การทำงานในขั้นตอนถัดไปเริ่มทำงานนะครับ ในที่นี้ก็จะมี limit switch อยู่ 2 ตัวโทษทีมี limit switch อยู่ 4 ตัวนะครับ ก็คือ A1 B1 A0 B0 นะครับ โอเคมาดูเมื่อเราเขียนในส่วนของ Alphabetic Diagram แล้ว จากนั้นเราลองมาดูวิธีการทำงานของตัวอุปกรณ์ A กับอุปกรณ์ B ในที่นี้ก็คือกระบอกสูบนะครับ ในกรณีที่เป็นแบบ non overlap นะครับ ลักษณะของการเกิดแบบ non overlap ก็หมายความว่าการทำงานของอุปกรณ์เนี่ยนะครับ ก็คือมันจะไม่เกิดการสัญญาณลมต้าน หรือสัญญาณลมแย้งเนี่ยระหว่าง main valve นะครับ ตัวนี้คือวาล์ว5/2นะครับ เป็น main valve ลักษณะของการทำงานมันก็คือ เมื่อเรากดปุ่ม start ปุ๊บนะครับสัญญาณลมหรือลมเนี่ยก็จะไปสั่ง main valve ให้ทำงาน ซึ่ง main valve ตัวนี้ก็จะไปสั่งอุปกรณ์ทำงานอีกทีนะครับในที่นี้เดี๋ยวผมจะขออธิบายในตัวซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็คือตัว FluidSim นะครับ โอเคจากนั้นผมได้เขียนวงจรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเปิดวงจรเอามาใช้งานนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค อยู่ที่ non overlap นะครับ นี่คือลักษณะของตัววงจรนะครับ ก็คือ A บวก B บวก A ลบ B ลบนะครับ ก็คือลักษณะก็คือเราจะทำการ simulation ดูนะครับ กด start นะครับแล้วก็เปิดลม ลมในที่นี้ก็คือจะเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ ลักษณะก็จะเห็นได้ว่านะครับ เมื่อเรากดปุ่ม start ปุ๊บ process แรกก็คือ A จะเคลื่อนที่ออกก็คือ A บวก ออกแล้วไปชนอะไรครับ ออกแล้วไปชน A1 ถูกไหมออกแล้วไปชน A1 นะเมื่อออกแล้วไปชน A1 ปุ๊บนะ A1 มันทำให้อะไร A1 มันก็ทำให้ B เคลื่อนที่ออก เพราะฉะนั้น A1 ตัวนี้ก็จะถูกกด เพราะมันเป็น limit switch ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นลมก็จะผ่านมาใส่ main valve ตัวที่กระบอก B นะครับ กระบอก B พอ main valve เคลื่อนที่ไปทางขวานะครับ ก็ทำให้กระบอก B เคลื่อนที่ออกนะมันก็คือ B บวกนั่นเอง นะครับ ออกแล้วไปชน B1 ถูกไหมครับ B1 ก็คือทำให้ A เคลื่อนที่กลับนี่ B1 อยู่ตรงนี้มัน B1 ก็เลยมาผลัก main valve เคลื่อนที่ไปทางซ้าย นะครับทำให้กระบอกสูบ A เคลื่อนที่กลับ กลับแล้วไปชนอะไร กลับแล้วไปชน A0 A0 ก็ทำหน้าที่ให้กระบอก B เคลื่อนที่กลับ นี่จึงเป็นการทำงานแบบครบ sequence นะครับ มาดูลักษณะของการทำงานนะครับ เมื่อผมเปิด ปุ่ม Start นะครับ ดูนะครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ A เคลื่อนที่ออกไปชน A1 A1 อยู่ตรงนี้ A1 ก็ ทำให้ B เคลื่อนที่ออก B เคลื่อนที่ออกไปชน B1 B1 ก็ทำให้ A เคลื่อนที่กลับไปชน A0 A0 ก็จะทำให้ B เคลื่อนที่กลับ นะครับ อันนี้ผมใช้ ตัว option ให้มันช้านิดนึงนะครับ เอาใหม่นะครับ กดปุ๊บ A เคลื่อนที่ออกไปชน A1 A1 อยู่ตรงนี้ ก็ทำให้ main valve ของ B เนี่ยเคลื่อนที่ไปทางขวา ก็ทำให้กระบอกสูบ B เคลื่อนที่ไปชน B1 B1 ก็ทำให้ A เคลื่อนที่กลับ นะครับ B เคลื่อนที่กลับ พอ B เคลื่อนที่กลับเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็ไปชน A0 A0 ก็ทำให้ B เคลื่อนที่กลับ นะครับ อันนี้คือลักษณะของการทำงาน นะซึ่งมันไล่มาจาก Alphabetic Diagram ตัวนี้ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเราจะต้องทำการเขียน Alphabetic Diagram ให้ได้ นะจากนั้นเราก็มาทำการเขียนตัววงจร Pneumatic ตาม Alphabetic นะครับ อันนี้คือลักษณะของการเกิด non overlap ซึ่ง มันไม่ได้ทำวิธีการอะไรเลยนะครับ ก็คือทำตาม sequence นะครับ อันนี้คือลักษณะของการเกิด แบบ non overlap แต่ถ้ามันเกิดแบบ non โทษทีนะครับ เกิดแบบ overlap นะครับ ลักษณะตัวนี้ ก็คือ A บวก B บวก B ลบ A ลบ นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือกระบอกสูบ A เคลื่อนที่ออกออกแล้วไปชน A1 นะครับ A1 ทำให้ B เคลื่อนที่ออกถูกไหมครับ B เคลื่อนที่ออกออกแล้วก็ไปชน B1 B1 ทำให้ B เคลื่อนที่กลับก็คือ B ลบ B ลบนะครับ ก็คือไปชน B0 ถูกไหมครับ B0 ทำให้ A เคลื่อนที่กลับ A เคลื่อนที่กลับก็ไปชน A0 แล้วก็จะวนมาอีกเมื่อเรากด start มันก็จะทำงานตาม sequence อย่างนี้ไปตลอด นะครับอ่ะมาดูทีนี้ ลักษณะของ ตัว วงจรนะครับ ในที่นี้ผมจะเขียนวงจร เริ่มต้นนะครับ ก็คือเมื่อผมกดปุ่ม Start นะกดปุ๊บนะครับ ลมนะครับมันก็จะเคลื่อนที่ผ่าน A0 เพราะว่าตอนนี้ A0 ถูกกดอยู่นะครับ ทำให้ลมผ่านไป ลมก็มาผลักเมนวาล์วตัวนี้นะครับ ให้เคลื่อนที่ไปทางขวา เพราะฉะนั้นพอเคลื่อนที่ไปทางขวา ลมก็สามารถผ่านตรงนี้ได้ทำให้กระบอกสูบ A เคลื่อนที่ออก เห็นไหมครับ พอ A เคลื่อนที่ออกเกิดอะไรขึ้นครับ A เคลื่อนที่ออกก็ ไปชน A1 A1 มันก็ถูก กดถูกไหมครับ ถูกกดลมก็ผ่าน ตอนนี้ลมมันผ่านไม่ได้ พอมันถูกกดลมถึงผ่านได้ แล้วลมก็มาผลักเมนวาล์วให้เคลื่อนที่ไปทางขวา เมนวาล์วของ B นะครับ กระบอกสูบ B ทำให้กระบอกสูบ B เคลื่อนที่ออก พอเคลื่อนที่ออกแล้วก็ไปชนอะไรครับ ไปชน B1 B1 ทำให้อะไรทำให้ B เคลื่อนที่กลับเพราะฉะนั้น B1 ก็ถูกกด พอ B1 ถูกกดเกิดอะไรขึ้นครับ ลมก็ผ่านไป แต่นี่แหละครับ คือปัญหาของมันก็คือ มันเกิดสัญญาณลมต้านกัน เพราะตอนนี้ลมฝั่งซ้ายมือมันมีอยู่ แล้ว B1 มันจะทำให้ B มันเคลื่อนที่กลับไปไม่ได้ นะครับ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับนี่ ก็คือตอนนี้มันมีสัญญาณลมก็คือดูจากลมนะครับ สีน้ำเงินเนี่ย <coughs> มันมีสัญญาณลมสองฝั่ง นี่แหละครับ เราเรียกว่าการเกิด overlap นะครับมาดูซิว่า ถ้าเราไปดูที่วงจรมันจะเป็นตามนั้นไหม นะครับ ผมลบตัว non overlap ออกก่อนนะครับ เปิดแบบ overlap นะครับ นี่แบบ overlap สังเกตนะครับแบบ overlap ผมลบเส้นนี้ก่อนนะ ก็คือเรากด start นะครับ แล้วทำให้กระบอกสูบ A มันเคลื่อนที่ออกแล้วมันค้างตำแหน่งไว้ แล้วมันก็ไปทำให้ B เคลื่อนที่ออก B เคลื่อนที่ออกแล้วก็ B เคลื่อนที่กลับก็คือ B ลบ มันจะทำได้ไหมนะครับมาดูสิครับ เมื่อผมกดปุ่ม start ปึ้งเห็นไหมครับ A เคลื่อนที่ออกไปชน A1 A1 ถูกกดถูกไหมครับ ถูกกดปุ๊บ ทำให้ B เคลื่อนที่ออก แต่ B เคลื่อนที่ออกแล้วไปชน B1 เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้น B1 ฝั่งนี้ก็ถูกกดลมก็ผ่านตัวมันไปได้ แต่มันไม่ทำให้เมนวาล์วตัวนี้เคลื่อนที่ไปทางซ้ายได้ เพราะว่าทางซ้ายของมันตอนนี้มีลมที่ค้างมาจาก A1 อยู่ นะครับ นี่แหละครับคือเราเรียกว่าการเกิดแบบ overlap ซึ่งมันเป็นปัญหา นะครับ ที่เราจะต้องแก้ไขมัน นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่แก้ไขมัน มันก็จะทำงานไม่ได้ตาม sequence นะครับ อันนี้คือลักษณะของการเกิด overlap นะครับ การเกิด overlap โอเค มาดูวิธีการที่เราจะแก้ไข นะครับ เราจะแก้ไขยังไง โดยปกติแล้วนะครับ วิธีการแยกสัญญาณลมนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 แบบ แบบแรกก็คือแบบ one shot signal valve แบบที่ 2 คือแบบ cascade control แล้วก็แบบที่ 3 ก็คือแบบ shift register ซึ่งวันนี้ผมจะนำเสนอแบบ one shot signal valve นะครับ มาดูส่วนประกอบนะครับ หรือองค์ประกอบของ one shot นะครับ การแยกสัญญาณลมด้วยวิธีแบบ one shot signal valve นะครับ จะประกอบด้วย ตัวอุปกรณ์อยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ เป็นวาล์วแบบ one way flow control valve และส่วนที่ 2 ก็คือเป็นวาล์ว3/2แบบ NO หรือ normally open นะครับ เอามา สร้างเงื่อนไขนะครับ โอเคนะครับ มาดูวิธีการประกอบนะครับ ลักษณะของการประกอบ ตัว วงจรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตาม ตัววงจรที่ผมเขียนในโปรแกรม Fluidsim นะครับ ทีนี้มาดูเปิดดู ซึ่ง ตัววงจรนี้นะครับ จะ เป็นวงจรเดียวกันกับที่ยกตัวอย่างแบบ overlap นะครับ โอเค เปิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ A บวก B บวก B ลบ A ลบนะครับ นี่ alphabetic อยู่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งวงจรเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมเปิดให้ดูอีกแล้วกันนะครับ จะได้เปิดไปเปิดมาดู แบบ overlap นะครับ วงจรเมื่อกี้มันทำงานไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเกิดสัญญาณลมต้าน หรือสัญญาณลมแย้ง นะครับ ของสองฝั่งนี้ทำให้มันทำตาม sequence นี้ไม่ได้ ทีนี้ผมก็เลยเอาตัว one shot เข้ามานะครับ ตัว one shot เข้ามา ก็คือสัญลักษณ์ 2 ตัวก็คือ one way flow control valve แล้วก็ตัว valve 3/2นะครับเดี๋ยวผมลบฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าที่จริงแล้วมันจะมี 2 ฝั่ง เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยถ้าเขียนดีๆนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ย มันจะสตาร์ทไม่ได้ นะครับ คือ ถ้าเอาง่ายๆนะครับ เอาให้ดูเต็มๆนะครับ ก็คือว่า ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเขียนแบบ ครบรูปแบบมันเนี่ยนะครับ ลองสตาร์ทดู มันจะกดไม่ได้ตั้งแต่ที่แรกเพราะว่าอะไร เพราะ B0 เนี่ยลมมันผ่านเนี่ยมันจะกดมันก็ไม่ทำงาน นะครับ แต่เวลาเราเขียนเราต้องไล่ตาม step ของตัว sequence หรือลำดับของอัลฟา นะครับ กด start แล้วปุ๊บ A ออกออกไปชน A1 A1 ทำให้ลมผ่าน เราสั่งให้กระบอกสูบ B เคลื่อนที่ออกออกไปชน B1 B1 ถูกกดทำให้ลมผ่าน ไปกด main valve แต่มันกดไปไม่ได้ เพราะว่าฝั่งนี้มันมีลม นะครับ นี่คือปัญหา นะครับ แต่ว่าถ้าเราเขียนเราก็เขียนให้มันครบ แต่ว่ามันก็ทำงานไม่ได้ตั้งแต่ทีแรก โอเคนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัว one shot นะครับ เราจะแก้ไขโดยที่เรามาเพิ่ม one shot ลักษณะการทำงานของมันก็คือว่า เมื่อเรากดนะครับ เมื่อมันทำงานนะครับ ลมจะผ่านตัวมันเนี่ยนะครับ ผ่านตัวมันผ่านไปเลย เพราะว่าตัวนี้เป็น NO ก็คือปกติลมก็ผ่านตัวมันไปได้ มันก็ไปสั่งให้วาล์วของกระบอกสูบ B เนี่ยนะครับ หรือ main valve ของกระบอกสูบ B เนี่ยเคลื่อนที่ นะแล้วก็จะมีลมส่วนหนึ่งนะครับ วิ่งมาฝั่งนี้ นะครับ ผ่าน ตัว one way control valve ตรงนี้มันผ่านไม่ได้ เพราะว่าเป็น check valve นะแต่ตรงนี้ผ่านได้เพราะเป็นเหมือนวาล์วหรี่ นะ flow control valve มันก็จะมีปริมาณลมค่อยๆผ่านผ่านผ่าน พอมันมีปริมาณลมสูงมากขึ้นปุ๊บ มันก็มาดันวาล์ว3/2ให้เคลื่อนที่ไปทางขวา นะดันสปริงชนะนะครับ มันก็จะมาตัดลมฝั่งนี้ นะพอลมฝั่งนี้ไม่มีลมนะครับ ไม่มีลม พอลมฝั่งนี้ไม่มีลม มันก็ทำให้ลมฝั่งนี้เนี่ยเคลื่อนที่ ผลัก main valve ไปทางซ้ายได้ นะครับ พูดง่ายมันเป็นการ ผลักลม แล้วก็ตัดลม นะครับ ผลักลมแล้วก็ตัดลม นะพอไม่มีลมฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ทำงานได้นะครับมาดูวิธีการนะครับ เมื่อกี้มันที่เราดูรอบเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าฝั่งนี้มันไม่ทำงาน เพราะว่ามันมีลมต้าน2ฝั่ง ทีนี้ลองมาดูว่าถ้าเราใส่ตัว one shot เข้าไป จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมตัดลมฝั่งนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นว่าตัวนี้ มันทำงานยังไงในตัว one shot นะครับ กด start ปั๊บเห็นไหมครับ เคลื่อนที่ออกไปชน A1 มาดูตรงนี้นะครับ A1 ลมจะวิ่งเข้าตรงนี้ นะครับ ผ่านมันได้ปุ๊บเห็นไหมแล้วมันก็ไปตัด นะผ่านมาได้แล้วก็มาตัดดูใหม่นะครับ มันค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับลองเปลี่ยน option ไปสัก slow motion อีกสัก 8 นะครับ <coughs> กด start อ๋อมัน slow motion ช้าไป นะครับเอาใหม่นะครับ กด start ปึ้งกระบอกสูบ A เคลื่อนที่ออก A ตรงนี้เคลื่อนที่ออกถูกกดนะครับ ผมดูปั๊บ ดูนะครับพอมันไปกด A ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมล็อกหน้าจอไว้แต่ว่ามันทำงานไปแล้วนะครับ A ไปถูกกดเพราะฉะนั้น A ถูกกดเกิดอะไรขึ้นครับ ลมก็จะมาฝั่งนี้ เอาใหม่นะครับ ผมจะเอาจังหวะที่มันค้างตำแหน่งนะกด start ปั๊บ control ค้างไว้ ปั๊บเนี่ยดูนะครับเนี่ยดูนะ ผมจะอธิบายตามรูปนี้ลมมันจะเคลื่อนที่ผ่านมาได้เห็นไหมครับ มันผ่านไปแล้ว นะ อันนี้ผมกดไม่ทัน มันผ่านขึ้นไปแล้วมันทำให้เมนวาล์วตัวนี้เคลื่อนที่ไปทางขวาแล้วแล้วก็นี่ครับไฮไลท์มันคือลมฝั่งนี้เนี่ยนะครับ มันก็เลยมาผลักวาล์ว3/2ตัวนี้ ให้มันมาตัดลมฝั่งนี้ออก พอลมฝั่งนี้ไม่มีเห็นไหมครับตอนนี้ลมมันก็จะวิ่งเพราะฉะนั้น B ถูกกด นะ มันทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออก B ถูกกดปุ๊บ B มันก็เลยทำให้มันผลัก เมนวาล์วตัวนี้เคลื่อนที่ไปทางซ้ายได้ นะครับอ้าวเรามาดูเต็มๆกันนะครับทีนี้ พอเรามาดูเต็มๆกันเดี๋ยวผมต้องรีเซ็ตก่อนแล้วก็สตาร์ทนะครับ สตาร์ทปุ๊บ A เคลื่อนที่ออกปุ๊บแล้วก็มาผลักตรงนี้เลย นะครับมันเร็วนะครับ เห็นไหมครับปุ๊บมันตัดแล้วเห็นไหมเป็นสีฟ้าแล้ว ปุ๊บเห็นไหมครับ พอ B0 เห็นไหมครับ B0 ถูกกดนี่ ตอนนี้ลมส่วนหนึ่งมันก็มาผลักตรงนี้เห็นไหม ผลักตรงนี้อยู่มันก็เลยไม่มีลมเพราะว่าผมไม่ได้ต่อลมฝั่งนี้ไว้ ผมจะต่อให้มันครบวงจรนะครับทีนี้ โอเค ถ้างั้นผมก็ต่อตรงนี้ เข้าตรงนี้ แล้วก็ปรับ slow ให้มันเร็วขึ้นนิดหนึ่ง slow motion นะ ตัว option นะครับเอาสัก 5 แล้วกันนะครับกลับไปที่ 5 เหมือนเดิม ทีนี้มาดูการทำงานของมัน นะครับ กด start A เคลื่อนที่ออกไปชน A1 A1 ตรงนี้ทำงานมันวิ่งไปเลยครับผลัก main valve แล้วก็ วาล์วตัวนี้ก็จะมาผลักตรงนี้เห็นไหมมันตัดแล้วเห็นไหมกลับ ปุ๊บ A เคลื่อนที่กลับเห็นไหมครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นกรณีที่มันเกิด overlap นะครับ เราสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ นะครับ แก้ปัญหาตรงนี้ได้ลองดูเร็วๆหน่อยสิ เป็น1ต่อ1เลยสิ กด start ปึ๊บ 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 เห็นไหมครับ มันก็จะทำงานตาม sequence ของเราที่เราตั้งไว้ ขึ้นอยู่กับว่า sequence ของเราเป็นแบบไหน เห็นไหมครับ A บวก B บวก B ลบ A ลบเห็นไหม อันนี้คือส่วนใหญ่มันจะเจอ overlap นี่แหละครับ ก็คือทำให้เราเกิด ปัญหาเรื่องของการควบคุม หรือการ วางลำดับการทำงาน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการแก้ไขมัน หรือจัดการมันนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวิธีการ ของ one shot signal valve นะครับ เมื่อเรามีความเข้าใจหรือได้ศึกษาตัววงจรตัวนี้แล้วนะครับ เราก็ มาทำแบบทดสอบนะครับ ตัวนี้ดูนะครับ 2 ข้อ เพื่อที่จะดูว่า ถ้าหากเกิดลำดับ B ลบ A บวก A ลบ B บวก หรือ A บวก B ลบ A B บวก A ลบ เนี่ยเราจะทำงาน เราจะจัดการยังไง นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเป็นแบบ overlap นะครับ ถ้ากรณีที่มันเป็นแบบ overlap เราก็ต้องใช้วิธีการที่ผมสอนไปเมื่อกี้นี้ก็คือ one shot นะครับ นี่คือลักษณะของตัว one shot นะที่ผมได้ทำการแก้ไขนะกรณีที่มันเกิด overlap นี่ก็คืออธิบายลักษณะของลมมันจะวิ่งไปยังไง นะครับอันนี้ก็คืออยากจะให้นักศึกษาทุกคนนะครับ ลองดูคลิปนะหรือสื่อการสอนชุดนี้แล้วกลับไปทำแบบฝึกหัดตัวนี้ดู นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูที่ตัว คลิปวิดีโอนะครับ จนลองทำดูเพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วลอง ทำตามดูนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้นักศึกษาได้เข้ามาศึกษาหรือที่ผู้ที่สนใจนะครับ ได้เข้ามาศึกษาวิธีการแก้ปัญหากรณีการเกิด overlap นะครับ ในครั้งต่อไปอาจจะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับวงจรแบบ Cascade แล้วก็ Shift Register นะครับ ในลำดับต่อไป วันนี้ก็ ขอสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ